เฮ็ดบุญหาพอลุยเครือสิงห์ผู้ล่วงลับสาธุเด้อเทพบุตรเทวดา อารักขาภูมิพื้นที่เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมือง อย่าของอย่าฆ่าแต่สิ่งใดเด้อขอจงเปิดปองเปิดทางให้พอลุยเครือสิงห์เห็นปองเห็นทางมาเด้อมาบ้านเก่าเมืองหลังขั้นได้กินควันผูกควันเทียน ขั้นได้ยินเสียงร้องเสียงล่ำกระแสจิตกระแสใจจากลูกหลานญาติพี่น้องตำตองให้ด่วนมากินข้าวกินน้ำมารับเอากองบุญกองกุศลมาฟังร้องฟังล่ำเด้อพอลุยเด้อ โอ้ย ละโน ละว่าบุญเอ๋ยเพิ่นว่าบุญคุณเจ้า ละว่าบุญเอ๋ยเพิ่นว่าบุญคุณเจ้า คุณพ่อลุยเครือสิงของเฮา เลี้ยงลูกเต้า จนมา ใหญ่ ลาไปอยู่ใส่นอพอนอ พอลุยเอ๋ยลาไปอยู่ใส่นอพอนอได้ยินเอ่ย ให้เต้ามา เด้อ ได้ยินเอ่ย ให้ เต้ามา ดวงวิญญาณเอ้ยโอ้ย ไว้นอ ไว้นอ โอ้ โอ้ย ลันนาง ละว่าโอนออุกไลเด อุกสนี หาปัน ตกถึงยังไกลกันบ่มีได้กับเตา ขาวและเข้าบ่ส่งให้ขั้นไป แท้ บ่ว่าหยัง เดือนและดาวอยู่เทิงฟ้า สุริยา มีมือใหม่ สงสารดี ดวงวิญญาณคุณพ่อลุยเครือสิง พอผู้เล่าตายไป พอบอกกลับเต่าโคงขึ้นมา บ้านทินสถาน และผู้เพิ่นไปไขข้าก็ยังมีเวลา ได้คืนบ้านได้คืนซอ ง พอลุยเอ้ย ไปขายเข่าขายของเพื่อกะกับเดือเต่าของ ขึ้นมาบ้านถิ่นสถาน ซื้อว่าความตายนี่ไผได้น้อ พาเอินก่อน พอลุยเอ้ยพอได้ตายจากเฮือน พอได้ตายจากบ่อน ตายจากผืนเสื้อผ้า โตเจ้าได้นุ่งทรง นอพอนอ และเดินตามทาง โคตรโค้งแนบลงโทงหัวใจลอย เกือดินห้อยคันเทนะ พอเราเคยปั่นอัศจรรย์ใจโอ แนวของตัว เป็นของเพิ่น พอลุยเอ้ยแม่นสิเอิญแล้วเอิญโตเจ้ากะบอกคืน เมื่อนี้สาธาท่านได้ทำบุญเพื่อแผ่ ทานไปหาดวงวิญญาณ คุณพ่อลุยเครือสิงห์ พ่อผู้มอละมาดเมียนตายแล้วบ่อยู่นำเด นอง และแขกต่างไก่ไทยต่างบ้านเดี๋ยวมาว่าโมทนา มีดี กาบาเชิญยายไปกะหลายบ้าน พอลุยเอ๋ยพวกลูกหลานก็เตรียมพร้อมสาธุการสม เสือนพอลุยเอ๋ย จัดกองบวชจ้างหมอลำมโหรีคือคืนจัดให้ได้ใหญ่โต กองบุญพูดโจโกเต็มอยู่ผามพาลำสัทธาทำเป็นทาน สีบานโปยลงมวล มวลสิ่งของที่เตรียมไว้ มีหลายอันพันอย่าง มีเข่าของต่างๆทั้งมาคู่ บุรีพร้อมเตรียมตั้งดอกแต่งมา พอลุยเอ๋ย และคิดฮอดดี คุณพ่อลุยเครือสิงเอ๋ย พ่อผู้ตายไปโลกหนา บ่ได้ บวย ดอกขึ้นหลังโน พ่อโน ยังแต่คุณงาม ยังแต่ห้อยความดีบ่ห่างหนีเดินไปได้ พอลุยเอ๋ย ละแม่นตกไก่ หรือไก่ ทางใด คนกาซา คุณพ่อลุยเครือสิงห์ตายจากโลกนี้หนี ไปอยู่โลกหน้า สถา เจ้า ลูกหลานเจ้าได้จมน้ำ สถามีข้าวน้ำโภชนะอาหาร มีของหวานของข้าวสิเป่าเอิญขั้นวอนเอิญ ก่อนสิเชิญ เอาเจ้า พอลุยเอ๋ยก่อนที่เชิญเอาเจ้าดวงวิญญาณให้ลอยผ่าน มารับเอาผลทาง ก่อนที่ไปโลกหน้า สักดาหน่อยสิกล่าววอน ละว่าสาธุ สาธุเด้อ พอลุยเอ๋ย ละสาธุเด้อละขั้นได้ยินเสียงข่าว หมอลำศักดาได้เอ่ยใส่ ให้เฝ้ามาไว้ไว้ มาหับเอา เขา สะเดือเจ้าจังค่อยไป ส่วนผลบุญก็ให้ได้ไปสู่สุคติ ฝากแม่นางธรณี มาเอาสาวันนี้ พอลุยเอ๋ย พอได้ตายเป็นผีนี่ไกลเนอ โอ้ยตายเป็นผีนี่ไปนา กลับขึ้นมา ให้เฝ้าด่วนส่วนของท่านทั้งปวงเพิ่นได้จัดแต่งให้มาไกล เจ้าอยากกาย มาหับเอา เสียผ้า ผืนยอดดอกไม้คำเด้อพอเด้อ ให้มาฟังหมอลำ สื่อว่าน้ำศักดิ์ดาหน่อย ฝูงหมัวคนมาหลายรอยมาค่อยฟังหมอลำมวนเสียงคองดังหวนหวน ถามหมอลำกองบุญในบ้านใครอยู่ไก่คองตีคองจากสามเถื่อในเด้อ เสียงคองดังหวนหวน มาสะดือดวงวิญญาณคุณพ่อลุยเครือสิงเอ้ยให้มาเด้อ มารับเอาข้าวปั้นข้าวต้มห่อขนมหมกเด้อพอเด้อ พอสะเทอเมียสะท่าได้ย่อยกได้แต่งหาเด้อเตรียมไว้ เงินอาจไผสลึงเฟือง ญาติพี่น้องมาทำทานเด้อกำบาง ลูกหลานญาติพี่น้องพอลุยเครือสิงเด้อ ไผมีปัจจัยสิมากินมาทานมาใส่ในขันดอกไม้น้ำพอเฮาอยู่หน้าห้านนี่เด้อพี่น้องผู้ละ5 บาท10 บาท20 บาท100 บาทแล้วแต่ศรัทธาตอนนี้เพิ่นมาแล้ว100 บาทสาธุมาเพาะมามู่น้ำกันเด้อ ร่วมกันได้ร่วมกันได้พอใดบ่ได้ว่าตามศรัทธาพี่น้องพ่อได้ร่วมบุญเด้อมากินมาทานมาส่งคารถคาเรือพอลุยเมื่อฝ่าสู่สวรรค์เด้อพี่น้องเด้อ และพี่น้องเอ๋ยเงินอาจไทยสลึงเฟืองญาติพี่น้องมาทำทานเด้อกำวาน ทาง ไปเพื่อโลกหน้า พาลาได้เจ้าไหลมา และดวงวิญญาณ คุณพ่อลุยเครือสิงห์ ผู้ตายไปโลกหน้า ก็สิได้อยู่สุขี ได้อยู่ดี เด้อกินดี ได้นั่งนอนเด้อหมองเธอ นอนเทิงเปิงมีบ้านแก้ว สวรรค์ทองเด้อสั่นสี ลูกและหลาน ญาติพี่น้องเฮามี เพิ่นบ่ปาเด้อลาทิมให้มาฝ่าเอา เจ้าหับเอา พอลุย ให้เฝ้ามาสะดื เอิ้นเอาพอลุยเครือสิงเด้อพี่น้องเอิ้นซื่อเอิ้นเสียงขึ้นมาให้เฝ้ามาสะเด้อ พอลุยเอ้ยอย่าได้มัวรอสา มันสิเบิดเวลา ได้ยินเอิ้นให้เฝ้าเดียให้เฝ้า เดีย มาหับเอาทำเมียมาหับเอาทำเมียขืนสาสิบ่ทัน ละเพิ่นว่าโลกมนุษย์นี่นั่นมันมีถูกมีจน บุญกุศล ที่ทำไปแก่ผู้ตายคลาลาง และให้เห็นทาง ไปขึ้น เมื่อเมืองบนได้พ้นผ่าน มัจจุราชสงสารอย่ามีแนวเกี่ยวข้องกันเด้อพวกหมู่เฮา อุทิศบุญให้แก่เจ้าได้ไปสู่สุคติอย่ามีแนว ปะปังจองเว้นน้ำเกี่ยว เฮาเที่ยวทางคนละสิน เห็นตาเวน คนละหน่วย พอลุยเอ้ย โลกมนุษย์มันมีเจ็บมีป่วย มีชราแก่เฒ่า ทั้งเจ้ายาได้บุญ ขอให้เจ้าล่วงพ้นขึ้นสู่นิพพานถวายท่านเป็นกุศลอุทิศไปหาทานและดวงวิญญาณ ดวงวิญญาณสถิตมองทางใดก็แล้วแต่ ลูกและหลานญาติพี่น้องเดี๋ยวทำบุญเพื่อแผ่ มาสะเดือเมื่อนี้วิญญาณเจ้ามาหับเอา อ่านกุศล ผลบุญที่ส่งให้ มารับไปเสียเถิด อย่ากังขา ลูกหลาน ญาติพี่น้องได้ทำบุญแผ่เมตตา ให้ เจ้ามารับเอา อย่าเศร้า ใจ ถ้าดวงวิญญาณ คุณพ่อลุยเครือสิงห์ได้ยินมารับเธอ ถ้าดวงวิญญาณ พ่อได้ยิน มารับเธอ ได้ไปเกิดชาติใหม่เมืองสวรรค์ เมืองมนุษย์อย่าได้มีสิ่งผูกพัน ขึ้นสวรรค์วิมานแมน แดนทิพย์ พลี ลาสาธุเด้อ พอลุยเอ๋ยผลบุญในคืนนี้ วิญญาณนี้ให้รับโต พอลุยเอ๋ย กรรมบันไดเคยได้ก่อ เวร อันใด ที่สร้างไว้ อภัยให้ แม่นแก่กัน ให้เมื่อฟ้า สู่สวรรค์ ดวงวิญญาณ โอ้ยนอ โอ้ยนอ โอ้ย ลันนา สาธุเด้อดวงวิญญาณคุณพ่อลุยเครือสิงห์ ขอให้ดวงวิญญาณเจ้าผู้ตายไปหูเมืองโมทนาสื่อนอมเอาท่อนอย่าได้ลืม มืออื่นเศร้าตอนตักบาตรจังหันเด้อพ่อลุย คุณพระสงฆ์สังโฆสีทรงพรตอนท้าย ขอให้ดวงวิญญาณเจ้าขึ้นสู่สวงสวรรค์เด้อพออย่าได้มีภัยม่านขอขินเวียนเก่าขอให้เน่าในห้องสวรรค์ท่องถึงที ขอให้ขึ้นสันฝ่าสวรรค์พุ่นดอกบอนไม้มองได้มีความสุขให้คุณพ่อลุยเครือสิงห์ไปอยู่จักแสนปีล้านปีเด้อพอเด้อ มองได้มีความถูกเคืองนาที่จะไปไกลไปบ่อนเงินบ่ได้หา ไปบ่อนหน้าบ่ได้สร้างเงินสตางค์บ่ได้จ่าย บ่ได้ซื้อบ่ได้ขายบ่ได้หาปลูกฝ่ายไหมได้ดอกดังเฮา บ่ได้นางหอนเข่าบ่ได้เป่าหอนไฟ บ่ต้องไปถามหาอยู่เมืองสวรรค์ฟ้าหากว่าดวงวิญญาณของพ่อลุยเครือสิงห์ได้กินควันถูกควันเทียนได้ยินเสียงเอิ่นเสียงว่อนกระแสจิตกระแสใจจากลูกหลานญาติพี่น้องคันได้ยินเสียงของตำตองให้ด่วนมามาเด้อมากินข้าวกินน้ำมารับเอากองบุญกองกุศลอย่างยิ่งใหญ่มีกองบุญกองบวชหับเอาบุญแล้วในเมื่อฝ่าสู่สวรรค์เด้อพอเด้อ ยังบ่ไปใส ยังอยู่ในใจลูกหลานตราบนานเท่านานหับเอาบุญแล้วเมื่อฝ่าสู่สวรรค์หากชาติหน้ามีจริงขอให้พอลุยเครือสิงห์กลับมาเกิดหอมพ่อหอมแม่กลับมาเกิดหอมพี่หอมน้องกลับมาเกิดหอมลูกหอมเต้าคือเข้าเก่าเดิมเด้อพอลุยเด้อสาธุ ครับผมเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบครับนี่คือ ลำลองอัญเชิญเอิญดวงวิญญาณให้พอลุย มารับเอากองบุญกองกุศลถือว่า ดำเนินงานมาได้ครบรูปแบบพี่น้องเข้าเอา นับปัจจัยสักวันพอเสด็จเจียงยอดให้พี่น้องเข้าได้รับทราบพระเวียนนี่เอาไปทั้งบ้านมองทั้งหลังบ้านมองเพิ่นบ่ไกลไปไกลมาเด้อที่รับตาคนครับมองมืดๆขอบสระเฮากระไดนะครับหรือว่าทั้งหลังบ้านมองเพิ่นบ่ผ่านไปผ่านมานะครับไปบอกกล่าวเอิญเซิน นะครับให้ฝากแม่นางหน่อยธรณี มาได้อยู่แม่